สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Good Morning พระนคร
On the route นั่นเองค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกันนะครับผมทุกวันอังคารนะครับก็วันนี้มาเจอกันวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 นะครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมวิวัฒนชัยเวชสวัสดิ์นะครับแล้วก็คุณกันกัลยาพรเงินดีนะครับผมทักทายหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
วันนี้เลย
ไม่แนะนำตัวสักนิดนึงให้คุณผู้ฟังหน่อยละครับ
โอเคค่ะดิฉันนางสาวกัลยาพรเงินดีค่ะ
แค่นี้เหรอ ก็คุณกันนะครับผมก็เป็นผู้จัดรายการ Good Morning พระนครคนใหม่นะครับเอาจริงๆเนี่ยก็นอกจากมีเราสองคนตรงนี้นะครับเราก็จะมีน้องไวซ์จิรพัฒน์ศรีสุขเจริญเนาะตามที่ซาวขึ้นเมื่อกี้เลยนะฮะ ก็ช่วงนี้น้องเขาติดสอบเนื่องจากว่าน้องแบบติดโควิดเนาะก็เลยไม่ได้มาจัดกับเรานะครับแล้วก็คุณกันกวีก็ไม่สบายนะครับก็เลยไม่ได้มานะก็เหลือแค่เราสองคนนะฮะก็ต้องขอต้อนรับคุณกัลยาพรเงินดีนะครับเข้าสู่ครอบครัว Good Morning พระนครนะครับ วันนี้ครับ Good Morning พระนครของเราครับมาในธีมของการไปเที่ยวเนาะในวันนี้นะครับผมขึ้นชื่อว่าเป็น On the Route นั่นหมายความว่าเราจะไปเที่ยวกันในหลากหลายพื้นที่หลากหลายทั่วทุกมุมโลกในวันนี้เองนะครับผมเราก็จะพาไป ในสี่ภาคนะครับผมที่เราจะพาไปเที่ยวกันเนาะเป็นการแบบตะลุยเที่ยวไทยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไปที่ภาคแรกกันเลยครับผมมาแบบประเทศไทยของเรามีเหนืออันนั้นเหนือกลางอีสานใต้ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นก็ต้องเริ่มที่ภาค
เหนือนั่นเองค่ะ
ไปกันเลยครับ
โอเคค่ะเราจะมาเริ่มกันที่ของดีของภาคเหนือนะคะวันนี้เราหยิบของ handmade ออกมาพูดคุยกันซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นงานฝีมือของชาวชนเผ่าต่างๆทั้งม้งเย้าแล้วก็กะเหรี่ยงนะคะที่จะมีผ้าทอที่มีลวดลายและการตัดเย็บที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งนำมาตัดเย็บเป็นกระเป๋าผ้ากิ๊บสายรัดผมกำไลเข็มขัดที่มีกลิ่นอายของชาวเหนือนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามถนนคนเดินในหลายจังหวัดทางภาคเหนือนั่นเองค่ะ แต่พูดถึงของ handmade แล้วเนี่ย พวกเราก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวคมทุกคนนะคะ มาร่วมกิจกรรมงานวันวิชาการในวันพฤหัสบดีที่ 27 กรกฎาคมนี้ หรือในอีก 2 วันข้างหน้า โดยเฉพาะในซุ้มวิชาสังคมศึกษา ที่จะมีทั้งการทำกำไลลูกปัด handmade และพวงกุญแจดินปั้น และอีกทั้งยังมีเกมสนุกๆ พร้อมทั้งของรางวัลอีกมากมาย ให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันในวันวิชาการนี้ค่ะ
รับรองว่าซุ้มเกมสนุกแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ tie-in ไว้ก่อนเลยนะครับผม <laughs> เอาละครับไปกันต่อครับ
กับของกินของทางภาคเหนือนะคะ นั่นก็คือไส้อั่ว
หิวเลยอ่ะ หิว
ไส้อั่วนะคะเป็นไส้กรอกรสเผ็ดจากทางภาคเหนือของไทย ซึ่งคำว่าอั่วเนี่ยในภาษาเหนือแปลว่ากรอกหรือว่ายัดไส้นะคะ มาเชียงใหม่ทั้งทีเนี่ยถ้าไม่ได้กินไส้อั่วก็เหมือนจะมาไม่ถึง เพราะของกินชนิดนี้เนี่ยเหมือนจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดไปแล้ว
ใช่
ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกรรมวิธีการทำการผสมของเนื้อและมันหมู ใช้พริกแกงหรือว่าเครื่องเทศพอประมาณทำให้ได้ความหอมที่กลมกล่อมไม่ฉุนเกินไป แถมไส้อั่วของเชียงใหม่เองเนี่ยก็ยังมีสูตรให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ทั้งสูตรเผ็ดน้อย เผ็ดมาก สูตรสมุนไพร และสูตรมันน้อย เลือกให้ถูกปากคนกินได้เลยค่ะ
โอ้ไส้อั่วเนี่ย ของชอบผมนะชอบจริงๆชอบทุกอย่างที่เป็นภาคเหนือ
อืม
โดยเฉพาะอาหารเนาะ
ค่ะมาต่อกันที่สถานที่ที่น่าสนใจของภาคเหนือนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ คลองแม่ข่านี้นะคะ เป็นคลองใจกลางเมืองเชียงใหม่ที่ได้รับฉายาว่าคลองโอตารุแห่งเมืองไทย แลนด์มาร์คใหม่ที่ไม่ควรพลาด เป็นการ renovate ริมคลองให้สวยงาม พร้อมปรับภูมิทัศน์ทั้งสองข้างทางระยะทางกว่า 750 เมตร บรรยากาศดีน่าเดินเล่น แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าที่มีแดดอ่อนๆหรือว่ามาช่วงเย็นๆจะยิ่งดีค่ะ คลองแม่ข่าในตอนกลางคืนเนี่ยเหมาะกับการแต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูป หรือจะแวะมานั่งจิบเครื่องดื่มชิลๆที่ร้านกาแฟพร้อมบรรยากาศ ที่เต็มไปด้วยแสงไฟส่องสว่าง feel เหมือนได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยค่ะ
อ่าจริงด้วยนะครับผมก็เคยไปมาครั้งหนึ่งนะครับ
สวยงามเหมือน
สวยงามมาก แบบตอนกลางคืนเนี่ยน่าไปเดินมากนะฮะ ก็สามารถไปกันได้นะครับที่เชียงใหม่นะครับผมของแม่ข่านะครับ ไปแอวเหนือกันแล้วอุ้ยมันจะเข้าสำเนียงอีสานซะแล้วว่า อู้กำเมืองได้กา
มาได้เจ้า
อ่า อ่ะเมื่อกี้ไปเหนือแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ไปภาคกลางกันดีกว่าครับไปอย่างรวดเร็วครับผมของดีประจำภาคกลางผมยกมาให้2อย่างเลยนี่ อย่างแรกครับก็คือน้ำตาลมะพร้าวบ้านริมคลอง OTOP วิสาหกิจชุมชนจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับผมต้องบอกว่ามะพร้าวที่เขาปลูกเนี่ยนะครับผมปลูกในสวนที่มีอากาศบริสุทธิ์ มีแบบกรรมวิธีโบราณปรัชญาชาวบ้านนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยมาจากมะพร้าวแท้ๆเคี่ยวด้วยเตาฟืนแบบเวลาเราแบบเอากะทิไปเคี่ยวเอาตัวน้ำตาลมะพร้าวไปเคี่ยวใช่ป่ะก็จะแบบได้กลิ่นของเตาฟืนแบบหอมแบบ ไม่อยากให้พูดอ่ะ แบบ จริงๆนะหอมจริงๆนะแบบหอมเตาฟืนแบบได้กลิ่นรมควันอะไรเงี้ยก็ให้อารมณ์อย่างนั้นนะครับโดยแบบมันจะไม่มีน้ำตาลไม่มีสารกันบูดและไร้สารฟอกขาวทำให้น้ำตาลที่มีอยู่ในตัว น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะครับมีคุณภาพและต้องบอกว่าน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆนะครับผมจากจังหวัดสมุทรสงครามต้องบอกว่าเป็นแหล่งผลิตน้ำตาลมะพร้าวที่เลิศที่สุดในประเทศไทย สามารถนำประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูได้ทั้งของคาวของหวานหรือทำน้ำกะทิลอดช่องก็ได้นะครับผมจะทำให้ได้รสชาติหวานแล้วก็หอมกลิ่นมะพร้าวธรรมชาติด้วยนั่นเองครับ มาต่ออีกอันนึงครับวันนี้ครองใจสารสุขภาพแน่นอนครับนั่นก็คือคุกกี้รสกระเจี๊ยบผสมธัญพืชเป็น OTOP ของสระบุรี เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ต่อยอดไปสู่ธุรกิจเงินแสนได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยใส่ใจเรื่องการกินมากขึ้น คุกกี้รสกระเจี๊ยบนะครับจะมีส่วนผสมของสมุนไพรกระเจี๊ยบ และเมล็ดธัญพืช ที่จะเน้นกระบวนการผลิตที่สะอาดและถูกหลักอนามัย และที่สำคัญนะครับผมกระเจี๊ยบเนี่ยนะครับมีสารแอนโทไซยานิน ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระให้แคลเซียมสูง ซึ่งเป็นผลงานการวิจัยของสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองครับ ต่อไปครับผมเมื่อเราพูดถึงของกินไปแล้วทั้งสองอย่างนะครับทั้งสองอย่างกินได้นะ แล้วก็ถ้าผมเรื่องจริงนะ ผมชอบคุกกี้รสกระเจี๊ยบ
อืมค่ะเพราะว่าเป็นสินค้าที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นทั่วไปตามท้องตลาดแล้วก็ถือว่าอย่างที่คุณนิยมบอกก็คือเป็นสายสุขภาพด้วย
ใช่นะครับผมอ่ะก็ชอบจริงๆอ่ะอร่อยนะฮะเอาไปกันต่อครับ สถานที่ที่น่าสนใจที่เราจะพาไปเที่ยววันนี้นะครับ นั่นคือวัดอะไรอ่ะเป็นวัดที่คนไปขอพรกันเยอะมากแล้วขออะไรก็ได้สิ่งนั้น คิดว่าเป็นวัดอะไร
วัดภาษีหรือเปล่าคะ
มั่วแล้วครับผมใช่ที่ไหนเรา ไม่ใช่ไกลกว่านั้นอีก
อืมวัดโสธรหรือเปล่าคะ
ถูกต้องวิรู้ได้ยังไงเนี่ย
มาอ่านสคริปต์ค่ะ
นี่ทำไมไปพูดความจริงแบบนั้นนะ
อ๋อก็แบบโอเคแกก็ได้เห็นตามอินเทอร์เน็ตแบบนี้ทั่วไป
อ๋อ
อ่าเห็นผ่านตามาบ้าง
อ๋อแหมเป็นการแก้ตัวที่ <laughs> ที่ดีมากเลยนะต้องยกนิ้วให้เลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่นะครับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญครับต้องบอกว่าคนไปขอพรเยอะมากอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมนั่นก็คือหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับเป็นพุทธรูปคู่เมืองของจังหวัดยโสธรใช่ โดยเขาเชื่อกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก และก็ดลบันดาลให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม โดยหลวงพ่อพุทธโสธรนั้นนะครับเป็นพุทธรูปปางสมาธิ หน้าตักกว้าง 1.65 เมตร สูง 1.48 เมตร ซึ่งสร้างขึ้นตามแบบศิลปะล้านช้างนะครับ เขาก็ได้กล่าวกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้ลอยน้ำและมีคนอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดโสธรวรารามวรมหาวิหาร นะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2313 ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นั้นเนี่ยนะครับหล่อด้วยสำริดหน้าตักกว้างศอกเศษ มีพุทธิศิลป์ที่งดงามมากๆ แต่ทางวัดเนี่ยกลัวว่าจะมีคนมาขโมยไป ก็เลยนำปูนมาพอกเสริมหุ้ม เติมไว้จนมีลักษณะที่เห็นในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ประดิษฐานไว้ที่พระอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นตามแบบรัตนโกสินทร์ริ้วนั่นเองครับ
ค่ะ
ก็ไปเที่ยวกันสองภาคแล้วนะครับผม โดยจริงๆเนี่ยหลวงพ่อโสธรนะก็มีเพื่อนๆของเราเองเนี่ยก็เคยไปขอพรเรื่องสอบนะ แล้วก็คะแนนสอบออกมาถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แต่ถึงจะขอยังไงก็แล้วแต่ตัวเราเองก็ต้องขยันเช่นกันนะครับผมฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้คุ้มครองเราตลอดนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับ Good Morning พระนคร On the Route นะครับอันนี้เป็นช่วงสองเนาะ ไปไหนเอ่ยเมื่อกี้ไปแอวเหนือกลับไปเที่ยวกลางมาแล้วนี้ ไปอีสานสวดๆจักบาทแน่ <laughs> อ่ะไปเลยครับผมภาคอีสานครับ
ค่ะของดีของภาคอีสานนะคะจะบอกว่าหาซื้อได้เนี่ยที่ร้านของฝากเลยนะคะรวบรวมของดีประจำจังหวัดภาคอีสานไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมทอมือลายเฉพาะหมูยอกุนเชียงและเตี๋ยวจากเวียดนามสูตรพิเศษบอกเลยว่าใครเผลอแวะเข้าไปในร้านขายของฝากนี้นะคะเป็นติดใจกันทุกคนแล้วก็ซื้อของฝากกลับไปเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ
ใช่ โอ้ย เสียเงินไม่เป็นไรของฝากต้องมาก่อน
จ้ะ
เวลาแบบครอบครัวผมไปต่างจังหวัดเนี้ย ผมจะบอกว่าอย่าลืมซื้อของฝากไว้ด้วยนะ เออแบบต้องมีของฝากติดมือมาเอาละครับไปกันต่อที่อาหารดีไหมฮะต้องบอกว่าอาหารชนิดนี้เนี่ย ไม่กินไม่ได้
อ่า นั่นก็คือปลาร้าแจ่วบองนั่นเองค่ะ
แซ่บซีดเลยบอกเลย แจ๋ว
ค่ะปลาร้าแจ่วบองเนี่ยนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวอีสานที่เป็นต้นตำรับทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณตามวัฒนธรรมอีสานเลยนะคะซึ่งสามารถทำได้ง่ายพกพาง่ายเพียงขนาด2-3ช้อนเนี่ยก็ทำให้อิ่มได้แล้วล่ะค่ะในช่วงแรกๆเนี่ยปลาร้าบองยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำกันสำหรับรับประทานเฉพาะในครัวเรือนแต่ในปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาการผลิตให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจำหน่ายในท้องตลาดได้ด้วยนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่สถานที่ที่น่าสนใจของภาคอีสานนะคะนั่นก็คือหินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะหินสามวาฬเป็นแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของเมืองบึงกาฬที่จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากที่นี่เป็นสถานที่ Unseen Thailand ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดหินสามวาฬตั้งอยู่ที่ภูสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬโดยจุดเด่นที่นักท่องเที่ยวพากันมาชมความพิเศษของหินสามวาฬนี้นะคะก็คือเมื่อมองจากระยะไกลหินทั้งสามนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับปลาวาฬบ้างก็บอกว่าเหมือนครอบครัวปลาวาฬที่มีพ่อวาฬแม่วาฬแล้วก็ลูกวาฬนั่นเอง
อืม ครับ
สำหรับความพิเศษเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าหินนี้เนี่ย มีอายุถึง 75 ล้านปีกันเลยทีเดียว
โอ้
ค่ะใครไม่อยากเหงาเนี่ยต้องรีบมาเช็คอินแล้วนะคะ
อย่าหาว่าไม่เตือนเห็นไหม เออแล้วแต่ผมแบบในสคริปต์เนี้ยผมมามองปลาร้าแจ่วบองแล้วหิวอ่ะ หิวมันแบบ คือเข้าใจมันว่าแบบ feel แบบปั้นปั้นข้าวเหนียวอ่ะแบบหยิบข้าวเหนียวมาจากกระติบว่าปั้นปั้นเสร็จแล้วจิ้มกับปลาร้าบองแล้วกินเข้าไปอ่ะโอ้ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปกินมันต้องไปกินแล้วเดี๋ยวพักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาต่อนะครับใน Good Morning พระนคร
On the route ค่ะ
คุณไม่ได้เปิดไมค์ใช่ไหมเปิดแล้วนี่ใช่ไหมเอาเหรอเอาเหรอ
เปิดแล้ว
เออว่ะ <laughs> ไอเราก็ตาบอดนะฮะกลับมาแล้วครับผู้ฟังครับวันนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็ เมื่อกี้ไปไหนเอ่ยทวนซิเหนือ
กลาง
อีสาน
แล้วก็
ต่อไป
ใต้
ภาคใต้จะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยว <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวก็พาไปล่องใต้กันนะครับโดยของดีประจำภาคใต้นะครับอย่างแรกเลยครับก็คือ ย่านดาโอะ รู้ไหมว่ามันคืออะไร
คืออะไรเหรอคะ
ใบไม้สีทอง ที่นราธิวาสนะครับเป็นสินค้า OTOP นะครับจะบอกว่าย่านดาโอนะครับผมหรือใบไม้สีทองจะมีรูปร่างเหมือนกับใบกาหลงหรือใบชงโคนะครับแต่จะมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ใบอ่อนเนี่ยมีสีน้ำตาลแดงจะเป็นแบบคล้ายกับเส้นไหมจะนิยมเก็บใบไม้สดมาทำให้มันแห้งตามธรรมชาติโดยการใส่ถุงจนแห้งแล้วใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนและรีดให้เรียบใช้เวลา3 เดือนโหเวลานานเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ก่อนที่จะมาใส่ซองบรรจุหรือใส่กรอบรูปเป็นของตกแต่งบ้านและเขาเชื่อกันว่าใบไม้สีทองนี้เมื่อประดับไว้ที่บ้านแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น ใบไม้มงคล
อ่า
อย่างนี้ต้องซื้อสักชุดหนึ่งแล้วไหม
ต้องจัดสักชุดแล้วค่ะคุณนิโน่
ไม่มีตังค์นะสิ
เอ้า
ก็ไม่เป็นไรนะฮะเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะครับผม เราก็ไม่เคยมีอยู่แล้วนะครับเอาไปกันอีกอันนึงครับผมเคยทานอันนี้กันไหมครับแบบข้าวเกรียบเนี้ยข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบกุ้งเนี้ยเคยทานไหม
เคยทานค่ะ
แล้วเคยทานกรือโป๊ะไหม
กรือโป๊ะเคยได้ยินชื่ออยู่แต่ว่าอาจน่าจะยังไม่เคยนะคะ
ทุกคนรู้จักกรือโป๊ะไหมครับว่ากรือโป๊ะคืออะไรรู้จักไหมครับทีมงาน
ไม่ค่ะ
เคยทานไหมครับ โอ้ยทีมงานบอกว่าไม่เคยนะฮะก็ต้องบอกว่ากรือโป๊ะนะครับผมเป็นข้าวเกรียบนะจริงๆมันเป็นข้าวเกรียบชนิดหนึ่งนะครับผมที่มหาลัยก็มีขายนะ ก็บอกว่ามันมีรูปร่างหน้าตาแบบน่ากินมากๆมันเป็นแบบเป็นแท่งอ่ะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมๆหน่อยๆอ่ะเนาะเป็นของกินเล่นแบบกินเล่นได้แบบจกกินจกกินไปเรื่อยๆอ่ะแบบกินแบบ non-stop อ่ะ จะนิยมกินกันที่ปัตตานีนะครับและนราธิวาสซึ่ง2จังหวัดนี้เป็นแหล่งผลิตหลักอีกด้วยนะครับผมต้องบอกว่าส่วนผสมของกรือโป๊ะเนี่ยหาง่ายมากใครๆก็ทำได้ส่วนผสมของกรือโป๊ะมาจากปลาทูสดที่ไม่ได้ขนาด ขายไม่ได้และราคาถูก และถือได้เลยว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี เพราะในปัจจุบันเนี่ยคนก็แบบมันนำเป็นกินแบบเป็น snack มากขึ้นนะครับผมไม่ใช่แค่เฉพาะสามชายแดนภาคใต้เท่านั้น แต่ในภาคอื่นหรือแบบทั่วประเทศเลยก็นิยมกินเช่นกันนะครับผม ก็ไม่ได้ฝากร้านไม่ได้ฝากร้านหรือขายของนะแต่ว่าหาลัยมีขายนะครับ ก็สามารถลองไปกินกันได้นะครับคือโป๊ะนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น Unseen Thailand เหมือนกันนะครับสำหรับสถานที่ที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือจุดชมวิวเสม็ดนางชี อยู่ในอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับผมต้องบอกว่าจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ผมเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในจังหวัดพังงาเลยก็ว่าได้นี้ในใจผมนะครับ ผมแบบ พูดมาจากใจแล้วมันสวย จะแบบพอเห็นเราพอเราเข้าไปดูที่วิวภูเขาแล้วเนี่ยนะครับ ผมเราจะแบบต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะครับ ในมุมมอง unseen โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นที่ปรากฏท่ามกลางภูเขาหินปูนของอ่าวพังงา หรือจะเป็นช่วงกลางวันกับบรรยากาศภูเขาที่เคียงคู่ไปกับป่าชายเลนก็ไม่สวย เอ้ยไม่ใช่ ก็สวยไม่ต่างกันใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับ ผมแหมตีปากสามทีนะฮะถือว่าพูดผิดนะเนี่ย ซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับ ผมจะมีจุดกางเต็นท์และบ้านพักให้ค้างแรมได้ด้วยนะครับ ผมสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาดูดาวในยามค่ำคืนนะครับ ผมแบบเห็นดาวจุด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 เนี้ยแบบสวยงามมากตอนกลางคืนเนาะเอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 4 ภาคนะครับ ผมใน Good Morning พระนคร on the Route นะครับ